น่าจะเมมเต็ม <laughs> โอ้ยกำลังอร่อย มาจ้า มาจ้า เหงื่อแตก กระชายล้างสะอาดสะอาดนะคะ อืม จืดนะคะ ไม่เค็ม ดองจืดๆ อืม ชะอมเหี่ยว เปรี้ยวเผ็ด เปรี้ยวหวานหวาน เค็มเค็ม ชะอม แซ่บ ยั่วๆจ้า จ้า ตื่นมากินห้าทุ่ม ปูม้า ปกติตอนเย็นไม่ค่อยได้ทำคลิป ตอนนี้หนูขายแบบ ชอบอยากทำอะล่ะ ทำส้มตำเนี่ยแหละ ปูม้าดอง ปูม้าแกะอะไรเงี้ยด้วยค่ะ ส่งต่างจังหวัดด้วย ขายทุเรียนด้วย อยู่เฉยๆไม่เป็น ทำส้มตำทำเมี่ยง ปลาสดๆลวก หมูอะไรเงี้ยค่ะ ในไลน์หมู่บ้าน ในกลุ่ม The Rich Market เป็นหมู่บ้าน มีสามร้อยกว่าคน ขายได้ทุกวันค่ะ ตอนเย็น บางทีแบบคนแบบอยู่บ้านทำงานเกษียณคนอายุเยอะเงี้ยอยากกินปูม้าแกะอยากได้อะไรเงี้ย ก็สั่งหนูอ่ะรสไหนรสไหนไม่เผ็ดอะไรเงี้ย ก็ได้ทำแล้วก็บางทีก็ไปส่งเองบางทีก็ส่วนมากก็แฟนขับรถไปส่งให้อะ ชอบจ้ะ ให้เยอะแถม <laughs> มีความสุข เมี่ยงเมี่ยงปลาเส้นหมี่แล้วก็น้ำจิ้มถั่วอะไรเงี้ยค่ะ ตำปูม้าตำ ยำปูม้า เรามีเมนูอะไรเราก็ลงเนี่ยเมื่อวานหนูขายแกงเปิดกับ เอ่อ อะไรนะ จับฉ่ายค่ะ ก็ขายได้ถุงละสามสิบสี่สิบ แกงขี้เหล็กเมื่อวานก่อนได้สองหม้ออะ แกงแบบ บ้านๆ ปูม้าแกะปูอะไรเงี้ยหนูก็ขายที่หายไปก็ไปขายทุเรียนกับ ของทะเลส่งต่างจังหวัดจากอินเตอร์เอ็กเพรสส่งเป็นตู้เย็นไป ซื้อปูม้ามานึ่งแกะอะไรเงี้ยนึ่งเป็น ก็มีน้ำจิ้มให้ส่ง ค่าขนส่งสองร้อยกว่าบาทนะ ส่งได้ทั่วประเทศเลย เป็นกล่องโฟมใส่น้ำแข็งไปค่ะ ส่วนมากคนโรงงานจะสั่งเพราะว่า แบบมาทำงานต่างจังหวัดอะไรเงี้ย สั่งมาให้แม่ที่บ้านกินเราก็เป็นตัวแทนส่งให้เขา มีความสุขอะแถมมั่งอะไรบ้าง ได้กำไรนิดหน่อยก็เอา พอเขากินเขาชมว่าอร่อยว่าสดเนี่ยเราก็ดีใจ ปลาทะเลก็ตกมา ปูมาก็ ไปเอาท่าเรือค่ะ สดๆ ตอนนี้ก็ช่วยๆกันสู้ๆกันไปก่อน อืม ปูแบบเนื้อสดมากค่ะ มีลูกโดดสองเม็ดนะเนี่ย อืม เผ็ด มะเขือเทศ สู้ๆกันเด้อทุกคน ปลอดภัยปลอดภัย ไม่ได้ไปหาพ่อกับแม่เลย ได้แต่ส่งของทะเลของอะไรไปให้แกกิน โอ้ย อืม สมอยาก ส้มตำปูม้านี่หนูกินได้แทบทุกวันค่ะ อืม เบิร์ด มะละกอ ใครอยากส่งของทะเลไปให้พ่อให้แม่กินก็ทักมาหาหนูเด้อ ส่งไปให้ ตำน้ำจิ้มไปให้ Facebook Yui ok อืม หมดเด้อ เบิดเด้อ <laughs> หอมแดง อืม อร่อย เปรี้ยว ขาปู เหงือแตก แซ่บ มะนาว อืม ไว้ พรุ่งนี้รู้เรื่อง <laughs> เรียบร้อยแน่หนู หมด ขอบคุณนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ เข้ามาชมนะคะ กดไลค์กดติดตามให้น้ำเด้อ สู้ๆกันเด้อจ้ะ ความสุขหลายๆเฮงเฮงเฮงทุกคน มีความสุขหลายๆ ไว้พบกันใหม่นะคะ คลิปหน้า บายจ้ะ